นี่นะดูแบบเพื่อนนะเพื่อนลงแบบแบบไหนขึ้นแบบไหน
ไอ้เหี้ยหัวใจ
หันหลังเลยลูกหันหลังเลย
มาสองคนมา ไว้หน่อยไว้หน่อย ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไม่ต้องแข่งกัน ตก ยืนต่อกัน
อยากรู้
พี่ช่องอะไรนะ
ใหม่สายลุยใหม่สายลุย
ไปเลยหนูไปแล้วประสบการณ์อีกแล้ว
เวลาไปต้องเอื้อมจากข้างบนให้ได้นะ แล้วก็งอเข่า ไปเลยหนึ่งสองสาม ไปเด้อ เห็นไหมเขายังไปได้เลย เอามาเร็ว
ตายเอาไม่ไปตอน
เอาหนึ่งสอง น่ะเขายังไปได้เอามาเร็ว
แต่สูงไม่ได้มันลื่นเร็ว
กันให้มันเดินตรงอย่างเดียว เอามาเร็วๆวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาจากนู้นเลย
แก้แค้นให้เขาเพลงแก้แค้น
หนึ่งสองสาม
โอเคเขาแก้แค้นเราไปได้นะ
นั่นแหละโอเค
อยากไปอีกรอบอ่ะ ไปก่อนเลย
โดดหนึ่งสองสาม
ไปต่อไป เอาเพื่อนลองบ้างไม่ลองเอาเขาเหมือนแน่นอน
สะดุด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 
เอาเดี๋ยว
สะดุด
เอาอีกแล้วเหรอ ไม่มันไม่น่ากลัว
ลืมเอาน้ำมาใส่
ฉันอยากลองวิ่งพุ่งมา ผู้ยาเลยหนูไม่มีชุดเปียก
เอาน้ำมาใส่
สนุกจริงสนุก
เลยแค่หน้าที่เขาสะดุดสะดุดลม
มาไม่มีใครเล่นแล้ว
กลัวว่ะ
อ้วน
เดี๋ยวมันเดินไปเองอ้วนมึงหน้าที่เหมือนกูนะ
กระโดดเลยว่าเรา ลงไปลงไปกระโดดไปเลย
อันนี้ ครูสุครับ อันนี้เขาเรียกฐานอะไรนะ ทาซานนะ ไปจบ ความจริงแล้วต้องมีน้ำนะครับฐานนี้พอดีเด็กเข้าแคมป์ day camp ครับวันเดียวกลับเลยไม่ได้ ใส่น้ำ เดี๋ยวเราไปดูอีกฐานนึงครับ
นี่เพมันโหดเหรอวะ
เดี๋ยวโว้ย เอาขาสั่นแล้วทีนี้เอา โอ้ยเสียวโว้ย ขนาดไม่สูงก็เสียวได้แหละรู้ป่ะ ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไประวังตก ตกปุ๊บไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะ
ไป
เร็ว ขึ้น โอ้จำมั่ม โอ้ย แค่ขึ้นก็เอียงข้างแล้วเว้ย ขึ้นเร็ว
มึงอยู่ใกล้เยอะพี่เขาแกว่งมาที
เฮ้ยเอียงแล้วเว้ยเอ้ยขึ้นเร็วพี่หน่อยเร็ว
มีนขึ้นเลย
ใครยังไม่ได้เล่นบ้างเนี่ย เล่นยัง ไม่ได้ขึ้นมาเร็วๆ
มีไม่เป็นไร เร็วมีไม่เป็นไรจับเชือกแน่น
เออเอา
จับเชือกแน่น
กลัวความสูงนะ โอ้ยสองขั้นกลัวแล้วเหรอ เอาขึ้นเร็ว
ไม่เป็นไรไอ้มีน อันนี้ไอ้
เออขึ้นไปจับให้แน่น
จับแน่นๆจับเชือกจับให้ขึ้น
ได้ครู
แน่นๆดิ
เอาไม้พยุงให้เปล่า
จับมันก็ดิ
เออ อะไร เอาเปล่าเดี๋ยวครูขึ้นให้ตกทั้งหมู่เอาเปล่า ขนาดก็ไม่เอาอะไรวะ
มีเร็วๆเร็ว
ขามันสั่นขามันอ่อนหมดแรงเลย
มีเร็วๆเพื่อหมู่เรานะเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนทั้งกลุ่มรอแกอยู่ เหลืออยู่คนสองคนอ่ะเอา
ให้คนนี้ไปก่อนได้ไหมให้คนอื่นไปก่อน
เอาหมดเวลาด้วยเอาแกไปขึ้นก่อนเลย
มีนั่ง
เอาครูอนุโลมให้คนนึงเอาไปกลับเข้าแถวจะขึ้นเปล่า เอาไปกลับเข้าแถว คนสุดท้ายมันกูละ เฮ้ย
ระวังนะระวังระวังระวัง นัด นัดนัดระวังหน่อยเวลาโยกอ่ะ
เอาหัวหลบดิแล้วก็หัวแตกกันทีดิ เร็วๆไอ้สีตาเดินอยู่เร็ว เร็วเร็วเร็วหมดเวลาแล้วเร็ว เฮ้ยไอ้นี่ถือว่าเด็กดีนะเนี่ยไม่หนีออกจากบ้าน ยองไม่เป็น อะไรอะไร มันจะโดดอย่างเดียวเลยเว้ยอะไรอะไรอะไร เอาเร็ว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  ย่องซ้ายย่องขวาย่องเร็วเร็ว เอาที่เหลือเข้าแถวเร็ว โอ้เหนื่อย เหนื่อยเลยเจอไอ้กลุ่มนี้เข้าไป อ่ะ
แล้วในนารีชุดที่8
ข
เดี๋ยว
อขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ ไปทางไหนต่อคะ
อย่าเพิ่งเขายังไม่ออกรอก่อน เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยเร็วๆเว้ยเฮ้ย
ต่อเป็นสองแถวก็ได้นะ
ใครดู YouTube มั่ง ดูทุกคนเลยหรือเปล่า
ฮะ
เนี่ยนะเดี๋ยวมันจะไปลงในอยู่ในช่อง YouTube นะ
อะไรคะ
เออช่องใหม่สายลุย
ไม่
ใหม่สายลุย
ไป
พิมพ์เข้าไปเลย กดติดตามกันด้วยนะ
ค่ะถ้ากดติดตามกดไลค์เลย ไม่อยากไปเลยว่ะภาษาอังกฤษภาษาไทยคะ
ภาษาไทยค่ะ
ลงวันไหนอะคะ
น่าจะลงประมาณค่ำๆ
ไม่ตายหรอกนะตอนเนี้ย ถุงกลัวรั่ว ถุงกลัวรั่ว ถุงเกลือรั่ว ถุงเกลือรั่ว
เออ
ถึงเกลือเลือ
เออ
ต่อไปตาแกแล้ว
นายหมูอยู่ไหน
เขาบอก เขาบอกหรือเปล่า ว่าให้มาท่องให้ครูคนนี้ฟังอ่ะ
นายหมูอยู่ไหน
เขาบอกไหม
เขาให้นายหมูอยู่ตรงไหน
คำคมเหรอคะ
เออ
นายมูอยู่ตรงไหนอยู่ข้าง
บอกค่ะ
เออ
ครู
นายหมูอยู่ตรงนี้
ให้ยืนอยู่ตรงครูไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เหยียบไป
ล่นไปดิ
ลงไปลงไป
ล่นไปล่นไป
ไปลงไปเหยียบไปเหยียบไป
นายหมู่อยู่ไหนนายหมู่อ่ะ
เหยียบไป
นายหมู่อยู่ไหน
นายหมูให้ตรงผมอ่ะ
อ้าวที่เหลือล่นไปแถวที่สองล่นไป
ล้นไป
ล่นไป
ไม่ไปกัน
เอาให้ตรงกับนายหมู่
เดี๋ยวเวลาหมด
เออ
แกดีแกบ้างเขาไปแล้ว ถุงเกลือ
นายหมู
เฮ้ย
นายหมูสั่งทั้งหมดตรง
ไม่ใช่
นายหมูสั่งทั้งหมดตรง
เดี๋ยวที่ให้เขารายงานก่อนดิ
ทั้งหมดต้อง เนตรนารีชุดที่7พร้อมรับการปฏิบัติแล้วค่ะ
การฝึกเอาใหม่
พร้อมรับการฝึกแล้วค่ะ
ครับผม มา อันนี้ เดี๋ยวเข้ามาอีกเดี๋ยวเข้ามาอีกเดี๋ยวเข้ามาอีก
ครูอ้าวบอกครูก็ดิครูแจ็คเขาฝากอะไรมา
ถุงเกลือรั่ว ถุงเกลือรั่ว
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคือคำคมของครูแจ็คเขา
มาคนแรกเดี๋ยวจะสอนก่อน
ครับ
เอาขาขึ้นมาเหยียบขาหนึ่งเหยียบข้างหนึ่ง เหยียบข้างหนึ่งก่อนนะเอามือจับเชือก เหยียบอีกข้างหนึ่ง แล้วทรงตัวก่อน
เฮ้ยลิงโหนฉิงช้าว่ะ
ทรงตัวให้ได้ก่อน ทรงตัวให้ได้ก่อนเอามืออีกฝั่งหนึ่งมาจับเชือก เอามืออีกฝั่งหนึ่งมาจับเชือก เอามือมาจับเชือกก่อน แล้วเหยียบเบาๆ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทรงตัวให้ได้ก่อนนะเอามือมาจับเชือกแล้วก็ค่อยๆ เอาขามาไม่ต้องรีบเบาๆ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  เบาๆ พร้อมแล้วก็เหมือนเดิมเอามือมาจับ
เกลือแร่
โอเค อย่างนี้
ขอทรงตัว
คนที่สองขึ้นเลย
แล้วก็ออกเลยไหม
ครับผมว่ามันต้องรอสามมือก่อน
ไปต่อไม่ได้ โอ้ยยากกว่าที่คิด
เอา มือ มาจับเชือกก่อนเอามือมาจับเชือกก่อน
ปล่อยไปแล้วเหรอ
เอามือจับเชือกก็ดึงไปหาตัวเองก่อน เบาๆเบาๆเบาๆแล้วขามาเหยียบตรงตัวก่อนตรงตัวก่อน ตรงตัวให้ได้ก่อนแล้วเอามือมาจับเอามือจับเชือกอันนี้มือจับเชือกตรงนี้ เอาขามาโอเคค่อยๆก้าวมา ค่อยๆก้าวมา เล็กเล็กเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำไง ค่อยๆก้าวมาค่อยๆก้าวมา ตรงตัวให้ได้ตรงตัวให้ได้ โอเคคนต่อไปขึ้นเลยคนต่อไป
เป็นโอ้ เต็ม
เอามือจับเชือกก่อนเอามือจับเชือกให้มันอยู่นิ่งๆโอเคแล้วเหยียบเหยียบครับเหยียบ
เดี๋ยวเขามาถึงอันที่สามหนูก็มาได้เลยลูก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวขาเข้าไปข้างในเหยียบขาชิด ให้เหยียบไว้เหยียบไว้โอเค แล้วก็เอามือมาจับเชือก เอามือมาจับเชือกแล้วขาค่อยๆเหยียบนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเบาๆเบาๆตรงตัวก่อนตรงตัวก่อน มือจับเชือกก่อนดิ
เอาไป จับก่อน จับก่อนไหมอีหนู
โอเค เราฝั่งนู้นนะ
แม่งปัญหา
ตรงตัวให้ได้ก่อนตรงตัวให้ได้ก่อนค่อยมาจับอีกอันนึง ตรงตัวให้ได้ก่อนค่อยมาจับอีกอันนึง
ไปดูอีกฐานนึงครับ
เรือรั่วไหมล่ะ
อ่ะเอาแขนมาจับเชือก เอาแขนมาจับเชือกตรงตัวได้ยัง
ครูเขาชื่อครูนัท
เอาแขนจับเชือกก่อนไม่งั้นมันก็ฉีกไปทั่วนั่นแหละเอาใส่ลงมา
เข้าไปติดตามด้วยนะช่อง YouTube นะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube
อ๋อโอ้ยลงยูทูบเลย
อ้าวเป็นอะไร
หนู
ชื่อช่องว่าอะไรคะ
ใหม่สายลุย
หนูจับเชือกก่อนดิเนี่ยมองไม่
ใหม่ภาษาไทยเนี่ย
ระวังร่วงระวังร่วง
ความทรงจำไงหนูอยากดูตอนไหนก็ได้ใช่ปะ
แล้วค่อยมา
เอาของแล้วนะ ยังมองไม่เห็นแล้วเข้าหน่อย
การ์ตูนเพลงมันฉลาด กูหารูไม่ได้
เอาออก
สองสาม
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อเราออกแล้วเอาเข้าให้ครูดูอีกรอบนึงครูไม่เห็น แล้วเอาเข้าอีกรอบนึง
ไอ้แฟงไปฝั่งนู้นดิ เอ้ยกลุ่มเรากลุ่มเราไม่ตก ใครจะเปลี่ยนบ้างแรงเยอะเกินตายแล้ว เอาใหม่
ถ้าโอเคมานี่โอ้โห
ไอ้ตรงเล่นฝั่งนี้ดิเต่าลบ เอาออกอันนี้ดัก แป๊บนึงต้องบอกว่าอะไรนะโดนฟาดเล่นนี้แทงมัน ไปลิ้นไปลิ้น ร้อน หนึ่งสอง จะล้มอีกแล้ว
เดี๋ยวหนูต้องนับสินับแล้วทำพร้อมกันเนี่ยจะได้ เดี๋ยว เมื่อเอาเข้าแล้วเอา ออกสุดท้ายแล้วออกสุดท้ายเลย
หนึ่งสอง
เอาวางเสร็จแล้วเอาห่วงเนี่ยไปวางห่างๆที่เดิม
ไปเอาไปไกลเลย
ห่วงน่าจะหนักน่าดู
ตรงนี้พอวาง
เสร็จแล้วเข้ามาร่มเร็ว มานั่งมานั่ง
อ้าว
เข้าร่มครับเข้าร่ม
ไม่เห็นใจคนที่กำลังจะเดินมาถ่ายเลยครูแจ็คดูที่หน้า
เอาพวกเราออกไปไหม
เออ น่ะเขาเดินมาตั้งไกลนั่นน่ะ
ออกไปใหม่ออกไปใหม่ หยิบห่วงเอ้ย หยิบเชือกให้ครบเสร็จแล้วยืน ยืนให้ตึงพอแอคก่อนยิ้มยิ้มมองกล้องนู่นนู่นนู่นกล้อง
อันนู้นกล้องถ่ายอันนี้ลง YouTube ถ้าใครอยากติดตามนะกด ติดตามได้นะช่องใหม่สายลุยนะเข้าไปติดตามได้เลย แล้วจะเห็นตัวเองอยู่ในนั้น
เอาเข้าว่าดึงให้ตึงถ่ายรูปก่อน ดึงให้ตึงเร็วถ่ายรูปก่อน ถ่ายเสร็จแล้วเอาออก เฮ้ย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  เสร็จแล้วไปวางที่เดิม มาเข้าร่ม
แต่แล้วแน่นะคะ
เอาหันหน้ามาหาครูเร็ว
โห
มาเข้าแถว
นั่งตรงไหนไม่นั่ง ไม่นั่งไอ้ที่ที่ให้ผมถ่ายได้เลยมืดตึ๊บ
เข้าแถวหน้ากระดานแถวเดียว แถวเดียวเข้าแถวแถวเดียว
ไปละเดี๋ยวไปด่านอีกด่านหนึ่งครับเจอกันอีกด่านหนึ่ง
แถวเดียว
เร็วเร็วเร็วหมดเวลาเร็ว ฐานนี้เรียกฐานอะไร ช่องใหม่สายลุยครับ ถ้าอยากไปดูตัวเองย้อนหลังก็
เร็วไปเลยสองคนเลย ตุ๊ดเลยนะ สามกู สามสามเลยเหรอ สาม
ไปจะไปดูอีกฐานหนึ่ง ฐานนี้ผ่านหมดแล้ว ครับ โอเคครับฐานก็มีทั้งหมด10ฐานครับแต่ถ่ายให้ดูได้ไม่หมด เยอะจัด คราวหน้าครับ คราวหน้าน่าจะเป็นวันที่ 12 พฤศจิกา แต่น่าจะชุดใหญ่ แล้วเจอกันคราวหน้าครับแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาลงให้ดู วันนี้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำงานต่อไป แล้วจะมีอะไรดีๆให้ดู หรืออยากให้ไปทำอะไร บอกครับเดี๋ยวจัดให้ ใหม่สายลุยครับ ขอบคุณครับ